อะไรขึ้นชมการแสดงกันต่อนะ ฉากนี้พาท่านผู้ชมมาพบกับน้องเจี๊ยบน้ำเพชรพรทวีครับ มีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่อง เสน่ห์นางห้าม น้ำฝนพรทวีครับ
ณบ้านพัก หลัง ใหญ่ เจ้าของอาศัย หันษา มีคนนับหน้าถือตา ฉันเกิดมา สุขล้น ฉันเป็นเศรษฐี ใหญ่ ชื่อว่าคุณนายวิมล
ใช่แล้วค่ะ ใจมากเลยรู้จักคุณนาย
ใช่ แถวย่านบ้านเนี้ยไม่มีเงินก็มาพึ่งฉันอยู่ตลอดเวลา
ใช่แล้วค่ะ
หยิบยืมฉัน
ทุกวันนี้ ลูกหนี้คุณนายทั้งนั้นเลย
มา พี่ฝนรับรางวัล ทุกวันนี้ฉันมีความสุข ร่ำรวยเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างสารพัดสารพันที่ฉันจะมี แต่ว่าสิ่งที่ฉันทุกข์ใจนั่นก็คือเรื่องคู่ครองฉันอยู่มาตั้งนานแล้วยังไม่มีลูกมีผัวสักที ทุกวันนี้ อยู่กับ เจ้าดอกเจ้าทองนี่ นางทอง
ขาคุณนาย
พี่ชายแกไปไหนไอ้ดอกอะ
โอ้ยมันก็ทำงานบ้านไงคะ
เรียกออกมาสิฉันไม่เคยเห็นหน้าเห็นตามันเลยหมู่นี้
ค่ะค่ะได้ค่ะ ไอ้ดอก
ฝากไว้ด้วยครับดาวตลกหน้าใหม่ยงยุทธ
เร็วๆ
ลูกหยี
อะโหลอะโหลเออเหอตัวนี้ดังเลยทำไมเหม็นจัง
หายหัวไปไหนมาฮะ
ใครเรียกครับแต่เช้าเลยเนี่ย
เช้าอะไรที่บ่ายแล้ว
บ่ายแล้วไงผมกำลังจะหลับจะนอนเลยเรียกให้เดียวไปหมดไปไง
ทำไมนี่คุณนายเขาจะ เรื่องจะปรึกษาสิ
แล้วจิพายเขาเล่าเรื่องโจ๊กสองตัวตะยาไปเมาที่ไหนเนี่ย ไปกูออกแล้วยังไม่โมเลย
ปล่อยเลย
กูก็จะอาศัยแต่ยาแม่ยังไงฝากไว้ด้วยนะแม่ยงยุทธ ลูกหยีแม่ยังไงก็ฝากไว้ด้วยช่วยๆกันขำหน่อยอย่าเก็บไปขำที่บ้านเดี๋ยวมุกจะบูดทั้งหมด เห็นแม่มานั่งดูก็สงสารแม่ค้าเหมือนกันเนาะ
ทำไมอ่ะ
ก็ดูเตมาก็ต้องมานั่งปิดปากสงสารแม่ค้าแต่ก็เขาปิดปากกันที่ผายจะซื้ออะไรแดกได้แล้ว
โอ้ถึงว่า
ไม่ให้กินนะปิดปากกัน
แม่ค้าขายไม่ดี คุณนายขา
ว่ายังไง
คุณนายน่ะร่ำรวยสวยและรวยมากเสียอย่างเดียวคุณนายไม่มีผัว
เออน่ะสิ
สวัสดีครับคุณนายครับ
อ้าวหวัดดี
ผมมาแล้วครับผมดอก
โอ้ยดอก
ครับผม
ทำไมเพิ่งมาเนี่ย
เอา ก็มัวทำกวาดบ้านกวาดช่องให้คุณนายอยู่เนี่ย
เออ ก็ที่มาวันนี้นะ
ทำไม
อยากจะรู้นะว่าลูกนี่ฉันมีใครบ้างยังไม่ส่งดอกส่งดวงฉันเนี่ย
อยากรู้ลูกนี่ไหมครับ
มาแล้วมาแล้วไปหลับไปหลับเพิ่งตื่น
ดาวตลกหาตลอดยอดยาใจจ้ะ
ไปเข้าห้องน้ำมากูได้ยินทองดอก
ดอกทอง
ดอกทองเอามึงมาจากไงเนี่ยไอ้คนนั้น
เนี่ย ไม่ได้มาไงก็มาพร้อมกับมาเย็นเนี่ยนะไอ้
ทีแรกกูนึกว่าไอ้เนี้ยวมาสองคนเสียงมึงเหมือนไอ้เนี้ยวที่หายเลย
คนเดียวมาคนเดียว
มึงนี่เรียนไอ้เนี้ยวมาไงเนี่ย
ผมบอกแล้วเนี่ยอย่าลาเล่าพ่อแก่ตาแดงเป็นพ่อแก่แล้ว
ไอ้ ได้ที่ไหนได้ที่หายก็ยังไม่เลิกลาได้ส่งเดชที่ไหนแล้วคณะนี้กูไม่เคยลากับเขา
ไม่ได้ อ๋อเหรอแสดงว่าติดมางานเมื่อคืน
กูอาศัยเขากิน
ติดมาติดมา
แล้วมึงยังไงมึงมาแล้วคุณนายเรียกมาทำไมครับ
ก็คุณนายเรียก
คุณนายครับมีธุระอะไรเหรอครับ
ก็มีธุระนะสิ
เรื่องอะไรครับ
ดูสิว่าลูกหนี้ฉันมีใครบ้าง
ลูกนี่มีใครบ้าง
ฮะ
ยังไม่ส่งเงินต้นเงินดอก
นะแกดูเจ๊
แล้วมึงดูเส้นในสมุดมีใครบ้างที่เขายังไม่มาให้อ่ะ
อะไรเลย ดูบัญชีสิ
โอ้โหยังไม่เอามา
อ่านมั้งแต่อ่านออกไหม อ่านไม่ออกเสือกใส่คนตายไอ้ผี
ลิเกสวยต้องใส่ขนตาเนี่ย
เอาสวยลิเกสวยเอา
เนี่ยดูให้ดีเลย
ดูสิ
พรเทพ
งานมาตรการเดือนปี
ไม่เกี่ยว คนละเรื่อง
อ่านชื่อลูกนี้
กูฟังอยู่เมื่อกี้เขาหาต่อปีหน้าพวกเรายังจะอยู่ปีหน้าอีกเหรอ
ไม่รู้คนอื่นอยู่แต่แกอยู่ถึงเปล่า
กูจะประคองตัวกู
หายไม่ยกกูไปตายที่ไหนไหม
มาไม่ถึงมั่งที่ผายลงโค้งน้ำไปแล้วมั้งแล้วคลองอยู่ใกล้ๆวัดด้วย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวเป็นนี่เป็นดอกนี่พรเทพ
อ่าน
พรเทพเลย
มึงอ่านเลย
พรเทพ45 บาทนี่ยังไม่ส่งเลยพรเทพ
45ยังไม่ส่งอีกเหรอ
ส่งรายวันเหรอ
แล้วส่งรายวันอาจารย์ชาตรีด้วยเนี่ย
อ๋อ
เท่าไหร่
ชาตรี41 บาท
41 บาท
สายชนพรทวี58 บาท
เมื่อไหร่จะมาตัด
ทำไมมากขนาดนั้นวะน่ะ
พรพันพรทวี56 บาท
โอ้โหกู้ได้เหรอ
ขวดนฤพล48 บาทพ่อยนไปไหนเนี่ยพ่อยน
พ่อโยนเท่าไหร่พ่อโยนเท่าไหร่
หนีเลยสิ
มาดู
พ่อยน21 บาทที่ผายหนีนี่หรือมาลิเกเนี่ย
อุ้ยทำไมกู้มากขนาดนั้นวะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวเขามา
แต่คนสุดท้ายเลยที่อ่านมาเนี่ยเขายังส่งแต่คนสุดท้ายเลยที่ยังไม่ส่ง
ใครวะ
คนสุดท้ายใครบอกมาสิ
ฮะ
ยายคามครับ
ยายครับ
อย่าครับอย่าครับครับ
ใช่แล้ว เขาเคยเอาลูกชายมาขัดดอกฉันไว้
คุณนายพูดเบาๆปากเหม็น
อ้าว
ตายแล้ว
ปากมึงหรือปากคุณนายไปว่าคุณนาย
ปากเสีย กูใช้ยาสีฟันคอนเกต
บอกให้ใช้ดากี้ไปใช้ดาขี้ได้ยังไงแล้ว
ไอ้ผีเอ้ย
บอกว่าถ้าหากว่าไม่ได้ส่งต้นส่งดอก
ครับคุณนายครับ
เป็นเวลานานจะเอาลูกชายมาแต่งงานกับฉัน
ฉันทำอย่างนั้น
อ้าวแล้วยังไงครับคุณนายครับ
ป่านนี้ยังเงียบอยู่เลยไม่เห็นยกขันหมากมา
ป่านนี้ยังไม่มาเป็นโอกาสดีของฉัน
ยังไม่มา
ทำไม
ถ้าอย่างนั้นโทรเลยยกขันหมากไปแต่ง
เดี๋ยว คุณนายครับเรามีตังค์สักอย่างทำอะไรก็ไม่อายเขาเมื่อเขาไม่ยกขันหมากมาหาคุณนายคุณนายก็ยกขันหมากไปหาเขาสิ
ดีดีดี ไปเลยค่ะ
ดีไหมอ้าว
ดีเลย
จะได้มีผัวแล้ววันนี้เลยคุณนาย
เฮ้ย มึงโหได้ไหมโหได้ไหม
จะบ้าไงจะเป็นผู้ยงผู้หญิงจะยกขันหมากไปแต่งเขาคุณนายเป็นผู้หญิงเขาเป็นผู้ชายด้วยเขามาขอแต่
อ้าว
จะบ้าไงเนี่ย
จะบ้าเหรอมึงว่ากูบ้าเหรอมึงดูสิคนสมัยก่อนนะร้อยผู้ชายมาขอป่านนี้จะตายอยู่หาอยู่แล้วยังไม่มีผัวเลย
วันนี้ยังไม่มีผัวเลย
ไปเถอะค่ะยกขันหมากไปเลย
วันนี้กูจะไปหาผู้ชายเองโหเลยมึงโห
อ้าว โห โหนี่มีกี่ประเภทวะ
เอาโหมีสามประเภทแม่
อะไรบ้าง
เอาไม่รู้จะบอกให้ฟังโหแรกเลยเรียกโหผู้หญิง
โหผู้หญิง
เคยฟังไหม
โหผู้หญิงโหแบบไหน
จะโหให้ฟัง
อ้าวลองดู
โห
นี่โหผู้หญิง
นี่โหผู้หญิงโหแบบแรก
แล้วโหอีกโหอะไร
โหแบบที่สองเขาเรียกโหผู้ชาย
โหผู้ชาย
โห
ทำไมหิ้วเฉยๆอ่ะ
เพราะผู้ชายไม่มีฮีโห
อ๋อโหผู้ชายไม่มีโห
เลยสั้นนิดเดียวโหที่สามเขาเรียกโหแม่ยาย
โหอะไร
โหยังไงวะ
โหแม่ยายแม่ยายตายมาหลายปีไม่มีเงินเผาพีแมลงวันตอมฮี
โอ้ยอีโหนี่มึงเงียบโห
โหถ้ากูได้กลิ่นเลย
ทิหายโห
ไม่เอา
เอาโหแรก
โหสะกิ่งหึ่มเชียว
กูเอาโหแรก
เอาโห
ไป ยกขันหมากไปเลย
ยกขันหมากไปแต่งงาน
และเมื่อถือว่ามีเงินที่อยากทำอะไรก็ได้คุณหญิงวิมล จึงตัดสินใจยกขันหมากออกจากบ้านตัวเองไปบ้านของ
เอ้า ไอ้ทองน้ำ
ยาย คราม
นี่
เคยเอาลูกชายขัดดอกไว้หลายปีไม่ส่งข่าววันนี้ต้องคุยกันให้รู้เรื่อง ย้อนมายังบ้านของยายครามบทบาทการแสดงของขวัญชนกพรทวี สำคัญอย่างไรในท้องเรื่องชมการแสดงกันต่อนะฮะ เสน่ห์นางห้ามชมการแสดงกันต่อครับ
ยังอะไรโอ้โห ดังลั่นมาเลย ของมาผ่าแล้วไงก็ไม่รู้ไปที่อื่นก่อน
ดูขันหมาก
ตอนนี้ยังแย่ไปข้างหน้าก่อนเลย
ถึงแล้วคุณนายจำได้
ยังไม่ทำยังไม่ทำ
เตรียมขันหมากวางให้เรียบร้อย
ถึงแล้วถึงแล้วที่นี่แหละ
พร้อมแล้วขันหมากพร้อมแล้วคุณนาย
ครับ
นางทองลองเข้าไป
หลังนี้แหละนะหลังนี้
หลังนี้ใช่ไหมวะ
ใช่เลย
เดี๋ยวเราเข้าไปบอกคนข้างในก่อนว่าคุณนายมา
เขารีบ
เข้าไปเลย
ยาย
ยายฝนนี่ดูจริงๆก็ไม่แก่นะสวย
แก
อุ้ย
สวยจริง
พูดจามีเหตุผล
นี่มึงใครมาจากไหนเนี่ยมาทำอะไรกันฮะ
ฉันคนใช้อ่ะ
พวดพาเข้ามา
ฉันคนใช้คุณนายวิมลไง ชื่ออีทองอีทองคุณนายวิมลมาออกมาต้อนรับกันเลยเดี๋ยวแกโดนถอนงอก
โอ๊ ยนี่ลูกสะใภ้ในอนาคตกูมาเหรอ
ใช่
แล้วอยู่ไหน
อยู่หน้าบ้าน
ดีใจจังเลยจะบอกมาต้อนรับก่อน
ไปเลย
โอ้ยลูกสะใภ้ในอนาคตมาโอ้ย
คุณนายขา เดี๋ยวว่าที่แม่ผัวมารับอ่ะ
ไหนวะอีหนู
ยายคามก็พอยายคามอยากรวยอยู่แล้ว
อีหนูอยู่ไหนเนี่ย อีหนู อยู่ไหนลูกอยู่ไหนเนี่ย
คุณแม่
ยืนก็อยู่ในทั้งฝูงหาไม่เจอ
อยู่ไหน
เอาแล้ว
อยู่ไหนเอ่ย
คุณแม่อยู่ไหนคุณแม่อยู่ไหน
เอาแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
คะคุณแม่คะ
เอาแล้วชิบหายฝนตก
คุณแม่คะ
ฝนตกขี้หมูไหลคนตอแหลมาเจอกันแล้ว
ไอ้ผีมันก็ว่าคุณนายอีก
ทะลึ่ง
คุณแม่
โอ้นิสัยทำท่าจะพอกันเว้ย
ดีใจ คุณแม่สบายดีค่ะคุณแม่
โอ้โห
คุณแม่เป็นยังไงบ้าง
นั่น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 โอ้โห
ดีใจ
เจ้าพระคุณเออนั่นนั่นนั่น
ชิบหาย
ไอ้หนูไปยังไง
โอ้ย
โอ้โหหมดแล้วแม่หน้าแหกมาแล้วมึงหาย
อะไรวะ
ยังไงเนี่ย
มึงลิเกที่ไหนนะฮะมาทำร้ายร่างกายลิเกพรเทพ
ขอโทษแม่ขอโทษเอง
ก็คนเขาเพิ่งเคยเจอกันนี่
ก็รู้แล้วมึงจะ
นานๆจะเจอกันทีคุณแม่คะขึ้นบ้านนะคะ
ขึ้นบ้าน
เชิญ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 โอ้โห
แหลงก็ลากไม่พอแหลงก็ทนแล้ว
เป็นยังไงลูก คุณแม่
เอาลุยเลย
ดิฉันเนี่ยนะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงดูมึงดูมึงดู
โอ้โห ชิบหาย
เฮ้ยกูว่างวดนี้ไม่
ยังไงกัน
กูว่างวดนี้ไม่5ก็6กันแล้วกัน
เดี๋ยว
เมื่อกี้กูเห็น
ปาด
นี่เฮ้ยเมื่อกี้มึงเห็นอะไรไหมเนี่ย
เห็นอะไร
กูเห็นเลขเด็ดแล้ว
ฮะ
อีตอนที่มึงยังไม่ทันตีนี่จิ๊บหายยกมาอย่างเงี้ย
เหรอ
กูแงะไปเห็นพอดีเลย
ไม่ใช่เลข
เอาชิบหายตีกูเรื่องอะไร
ไม่ใช่เลขจิมแม่เขา
อยู่บ้านรับจ้างทุบหัวกระจกเหรอ
ไอ้ผี เลขเขาเรียกเลข
ค่อยๆคุยกัน
หมดแล้วชิบหาย
เอางี้ คุยกันให้กิจจลักษณะ
เชิญครับ
ป่านนี้คุณแม่ยังไม่ได้ส่งดอกส่งเงินต้นให้ฉันเลยค่ะเป็นยังไงคะ
และในขณะนั้นขุนกำพลก็พาปิ่นมาถึงบ้านแล้วจะเกิดอะไรขึ้นพร้อมกับเจ้าแก้ว
เยอะเลยก็ไม่รู้ ใจเย็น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 
อุ้ยอะไรกันนะ
เอาเฮ้ยเฮ้ย
อะไรกันพี่อะไรกัน
ใครวะ
แล้วกันแล้วกัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แล้วกันยังไงนะฮะ
ใครเดินข้ามกู
ใจเย็นใจเย็น
ใคร
โน่นเลย
โนโดนสามคนเขาด้วยน่ะ
มึงไง
เอาใจเย็นพี่
มึงไง
อย่ามีเรื่องมีราว
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้นาสตีน
กันนะขอร้องนะ
เฮ้ย
ขอร้องนะบ้านผม
มึงเดินข้ามหัวกูเหรอ
ไม่รู้
อย่ามีเรื่องมีราวกันเลยนะ
บ้านเขาบ้านเขาเรา
มึงข้ามหัวกู
จะทำไมเราเพิ่งมาว่ะเอ้ย
เห็นไหม
ว่าชิบหายมายิงกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
แม่นดีวะ
ไอ้นี่ลิเก
ยิงนัดเดียวขาขั้ว2 เม็ด
ไอ้นี่ลิเกเก็บกด
ไอ้หอยเดินข้ามไม่เดินเปล่าเอาเหี้ยอะไรตีหัวกูนะ
เอา
เอาจะอะไรที่แล้ว
อะไร
โทษนี่นะผู้กำกับโจ้
กำกับโจ้
ไอ้คนถือถุงดำจะมาสืบสวนเรื่องคดีไอ้บนเรือ5 คนเนี่ย
โอ้ ไอ้จัดเดี๋ยวเจอประยุทธ์
อย่า
ประยุทธ์จันทราชา
อยู่ไกลๆกูดีกว่าไอ้น้อง
ไม่
กูนะ2 ขีดวันเนี้ย
2 ขีด
2 ขีด
อ๋อจัดเป็นโควิดใช่ไหมมึงอะ
ไม่ใช่เติมมา500ขึ้น2 ขีด
เฮียน้ำมันแพงมาเถอะ จังไร
หาเรื่องตาย
พรเทพขึ้นค่าน้ำมันได้แล้วนะ
อยากนอนโรงพยาบาลสนาม
ใจเย็น
ใจเย็นพี่อย่ามีเรื่องมีราวกันเลยขอร้องนะ
มึงรู้จักเขาหรือเปล่าไปหาเรื่องส่งเดช
มึงค่อยๆกูรับเชิญนะกูรับเชิญนะให้พยนต์ออกก่อนมึงค่อยมีปัญหา
ใจเย็น
หน้าบ้านมึงเลี้ยงปลาบูไหม
ไม่
หน้าเหมือนปลาบูมาก
ไอ้สัตว์แต่งหน้าสวยตายแล้วมึงอะนับวันแต่งหน้าเหมือนท้าวเวสสุวรรณยืนหน้าโบสถ์
เห็นหน้ามึงแล้วหิวลาบกันดานมาก
เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นอย่ามีเรื่องงานคุณนาย
เรื่องกับเจ้าของบ้านเขายังไง
มานี่มานี่มานี่พี่มาอยู่แถวนี้กันนะ
คุณกำพลมาปุ๊บก็แต่งงานเลยค่ะคุณแม่
ลูกแม่
สวัสดีครับ
กลับมาเมื่อไหร่พี่มาพอดีเลยนี่คู่มั่นคู่หมายที่จะแต่งงานกับลูกนี่ไงคุณกำพล
พี่คุณกำพล
คุณวี
ค่ะ
คุณวี
โอ้โห จะประคุณเลย ได้โอกาสใช่เวร
เฮ้ย
เฮ้ย
ยัง
เตรียมพร้อมใช่ผี
อะไร เอ้าก็ จะพา ไปเข้าซอยไม่ขึ้นทางด่วนหรอก
ไอ้ที่ฝ่ายจะต่อย
ใครล่ะกูเลือกชื่อแก้วมึงก็ใครเหลืองเป็นธนาคารกรุงศรีเชียว
ไอ้แก้วแต่งตัวอย่างกับศาลพระภูมิ กูไม่น่าหน้ามืดไปก่อนเลย
สวัสดีครับ
พี่คุณกำพล
ก่อนลูกมานั่งนี่ก่อน
เอานะ เอาอย่างนี้นะเข้ามาใกล้ๆถ้าหากว่าผมพูดอะไรก็พูดตามผมไปแล้วกันนะผมไม่ต้องตกใจ นะ
ได้ค่ะ
กำพล
ครับ
กลับมาแล้วลูก
กลับมาแล้วครับ
แล้วพาใครมาเยอะแยะเลย
ผมมีพวกมาด้วยครับนี่หมายความว่าไงต้นกล้วยต้นอ้อยขนมขนมเนยมากมาย
แม่ไปกู้หนี้ยืมสินคุณนายเข้ามาแล้วไม่มีเงินส่งต้นส่งดอกให้เขาเขาก็จะมาขอลูกไปเป็นคู่หมั้นแล้วก็จะมาแต่งงานลูก
อย่างนั้นเหรอครับแม่
นี่เขายกขันหมากมาเองเลยนะเนี่ย
หมายความว่าวันนี้
ใจถึงลูก
ผมจะต้องแต่งงานกับคุณวิมลใช่ไหม
ใช่ลูกเอาแก้ผ้าเอาหน้ารอดไปก่อนนะลูก
ไม่เป็นไรครับแม่ แต่ว่า ผมมีแขกมาด้วยแต่แนะนำไม่รู้จัก นี่ชื่อกิ่งครับแม่
สวัสดีค่ะ
หน้าตาน่ารักนะลูก
สวัสดีค่ะ
กิ่ง กิ่งเป็นอะไร
เป็นอะไรคะ
เป็นเมียผมครับ
เป็นเมีย
เฮ้ย เป็นไรวะเฮ้ย
โอ้โห ทำไมวะน่ะ
เป็นไงวะ
คุณนายครับ ตัวไปแล้วเหลือแต่หนวดครับ
กระทืบตัว
ไอ้นั่นเขาจะกระทืบแมงสาบซะด้วย
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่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 
คุณแม่คะหมายความว่ายังไงเนี่ย เมีย
ผู้ฟังผิดนะลูกคุณก็พลเข้ามาเหนื่อยๆเขาอยากกินเบียร์เย็นๆลูกเขาอยากกินเบียร์เย็นๆเออ
เบียร์เย็นๆและหน้าแหลมนู่นล่ะคะ ใคร
ผมก็เมียครับ
เป็นเมียอีกคนโอ๊ยคุณแม่ใครที่จะเป็นลม
เฮ้ยคุณนายไปลง
ไม่รู้ใจเย็นไม่ใช่ไม่ใช่เขาจะกินเบียร์เหมือนกันลูกเขาไม่ใช่เป็นเมีย
ก็พูดตาม
เห็นไหมรูปร่างไม่น่ารอดเป็นเมีย
เขาเป็นผู้ชายจะเป็นเมียได้ยังไง
ส่งเดชไปได้ยังไง
ยังก็บอกว่าเมีย แล้วคนกลางนั้นใครครับยังไม่หวัดดี
แม่
แม่ลูกแม่
โอ้ทีแรกนึกว่าถังแก๊สแม่หวัดดีครับ
ก็ หักแม่กู
สวยครับคุณแม่
แต่งกันเลยนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวเจ้าที่จะแรงจริง
ถ้าอย่างนั้นกินเบียร์แล้วแต่งกันเลย
เห็นที่ว่าจะแย่ กันใหญ่ ต้องตัดสินใจ เสียแล้ว สงสาร กิ่งและพี่แก้ว คงจะไม่แคล้ว มองมน ผมเลยพากิ่งหาย เดินเข้าห้องโดยไม่หัน ไปมองวิมล
คุณแม่ คุณแม่
ที่ผาจะฮุกง่ายเนี้ยวแล้วนะ
ชีวิตกูจะไม่เจอแต่ของเหม็น
อ่ะเหม็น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 เนี่ยนะมึงถึงหลงไงเรา
การกระทำของคุณกำพลสร้างความไม่พอใจให้กับวิมลเธอจะทำอย่างไร
เป็นไงคุณนาย
เห็นเขามีคู่คนใหม่ กูทนไม่ไหว แล้ววะ
โอ้โห
คุณนายก็เป็นไร
สุดเสียง
เดี๋ยวกูว่ารถดับเพลิงมาวันเนี้ย
มาไงอะ
มาทำไม
มันจะตะโกนกันทำไมวัดนี้ตื่นไม่ได้หลวงพ่อ
อยากร้อง
ทำไมวะ
ว่าโอ๊ย อยากร้องว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ทำไมลอยถ้อย เหลือล้น เห็นเขาเดินหายเข้าไปในห้องฉันอยากจะร้องตะโกน
โอ้ย
โอ้ยนั่นก็ทนได้เนาะ
เดี๋ยวกูว่าเนี้ยวผุกเข้าไปวะ
อยากได้มากจะไม่ถามจริง
เออ
อย่าเอาเลย
ทำไมอ่ะ
กูว่าไม่มีแรงยกตูดแล้ว พอมาเย็นเนี่ยนะเปิดตู้เย็นยังหงายท้องพี่เทพป่ะ
ไม่วะ
เจอผัก
เอ้า โอ้ยหน้าเหี้ย ไม่เกี่ยวคนละผัก
อีแก
เล่นแก่
ไม่ครับ
แม่เขาเล่นแก่เหมือนนะ
ไปไหน
แม่
หมายความว่ายังไง
ปวดหัว แม่จะไปหากิน
ปวดหัว
ยาแก้ปวดหัวกินหน่อย
เดี๋ยวก่อน บ้านนี้ รถทุกสิ่งทุกอย่างที่บ้านนี้ เป็นทรัพย์สินของฉัน คุณกำพลเบียดพิษของฉันแบบนี้หมายความว่ายังไงแก
แม่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยลูกแม่ไม่ได้รู้เห็นเป็นใจกับลูกชายของแม่เลยแม่น่ะต้องการอีหนูนะเป็นลูกสะใภ้คนเดียวแม่ไม่เอาคนอื่นมาเป็นลูกสะใภ้หรอกเอาอย่างนี้กันเลยอีหนูมาแม่จะบอกอะไรให้ฟังเอาอย่างนี้กันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป บ้านหลังนี้ แม่จะยกให้อีหนูเป็นใหญ่ในบ้านหลังนี้นะลูกนะอีหนูอยากจะทำอะไรทำได้ตามใจชอบเลย
พูดจริงนะ
แม่เชิญให้หนูทำคนเดียวเลย
พูดจริงนะว่าฉันเป็นใหญ่ในบ้านหลังนี้
จริงจริงจริงจ้าลูก
ทุกสิ่งทุกอย่างฉันจัดการเอง
อ่ะได้แม่ยอมทุกอย่างเลยอีหนูจะทำอะไรทำไปเลยแม่ตามใจอีหนูเลย
พูดแล้วอย่าลืมคำนะ
อ่ะไม่ลืมจะลืมได้ยังไงแม่รักอีหนูคนเดียวชอบอีหนูคนเดียวไม่เคยชอบคนอื่นไม่อยากคนอื่นมาเป็นลูกสะใภ้เลย
แม่กูหมั่นเคี้ยวแม่เหลือเกิน
ไป
กลัวเขาจะทวงหนี้
ตกลง
จะทวงนี่นะทวงนี่แม่นะ
อืม
เดี๋ยว
มึงว่าตีโป้กูเป็นอะไรมาเนี่ย
เป็นไรแม่
เป็นไร
กูเตะโจ๊กมาใหม่
อย่าพูด
เออ
ตกลงนะแม่
ไป พักก่อน
ยังไงครับคุณนาย
คิดไม่ถึงว่าคุณกำพลจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันคิดอยู่แล้ว ว่าฉันจะทำยังไงต่อไปกับคุณกำพล รออยู่ที่นี่และดูและให้กำลังใจฉัน ฉันจัดการเองทุกอย่าง
ได้ครับ ครับผมคุณนายขอให้คุณนายโชคดี